อยากเปลี่ยนยาง Vespa แต่ไม่รู้ว่าแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ แนะนำยางสำหรับรุ่น S และ LX 125 ยาง Maxxis ยางหน้าราคา 1,190 บาท และยางหลังราคา 1,150 บาทสำหรับรุ่น Sprint 150 และ Primavera 150 ยาง Maxxis ยางหน้าราคา 850 บาท ยางหลังราคา 950 บาท ยางพรีเมียม Bridgestone Battlax สำหรับรุ่น Sprint 150 และ Primavera 150 ยางหน้า 1,490 บาท ยางหลัง 1,690 บาท และสำหรับพี่ใหญ่รุ่น GTS 150 GTS 300 และ GTV 300 ยางหน้า Maxxis ราคา 950 บาท และยางหลังราคา 1,150 บาท และยางพรีเมียมสำหรับ Bridgestone Battlax รุ่นพี่ใหญ่ยาง GTS 150 GTS 300 และ GTV 300 ยางหน้าราคา 1,690 บาท ยางหลังราคา 2,090 บาท พิเศษวันนี้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนยางที่ Vespa Hatyai รับส่วนลดค่าแรง 50%